สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ติดตามกันได้ที่ช่องเฮียเลียดนะครับ Animal Documentary นะครับ เป็นช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ติดตามทางแฟนเพจ Facebook ได้ที่เฮียเลียดพ่อค้าผักนะครับ พาชมช้างนะครับ ก็จะมาพาทุกคนชมช้างนะครับ ในแต่ละที่ที่เราไปมานะครับครับในวันนี้นะครับเราก็พากันไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็คืออุทยานแห่งชาตินะครับ กุยบุรีนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนๆเราหลายคนนะได้มาเยี่ยมชมที่นี่แล้วนะครับ แล้วก็ได้ถ่ายรูปช้างไปอวดพวกเรานะครับ เราก็เลยอยากมาชมบ้างนะครับ ที่นี่นะครับค่าเข้า40 บาทนะครับ เราไปเป็นหมู่คณะเราก็เช่ารถอีกหนึ่งคันนะครับ เพื่อที่จะพาเข้าไปดูนะครับ ระยะทางเข้าไปจากจุดที่เราขึ้นรถอยู่ประมาณ6 กิโลนะครับ และในราย 6 กิโลนั้นก็ข้างทางก็จะเป็นป่าที่เกิดจากการฟื้นฟูนะครับ ในพระราชดำรินะครับ เพราะเมื่อสมัยก่อนนะป่าแถวนี้อาจจะถูกทำมาไร่เลื่อนลอยไว้นะครับ มีการบุกรุกป่าเพื่อแผ้วถางทำมาหากินกันของชาวบ้านนะครับ แต่พอผ่านมานะครับ พื้นที่อาจจะถูกรกทิ้งให้รกร้างนะครับ ก็เลยมีการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเข้าไปนะครับ วันที่ผมเข้าไปเนี่ยวันนั้นนะครับ เราเข้าไปได้ระยะหนึ่งประมาณ 3 กิโลนะครับ ด้านขวาก็จะมีโขลงช้างออกมานะครับ แต่ตรงนั้นต้นไม้เยอะมากนะครับ เราก็ไม่ได้แวะถ่ายรูปนะครับ ก็เลยแวะส่องๆดูนิดๆหน่อยๆนะครับ เห็นช้างกำลังเล่นน้ำอยู่นะครับ ซึ่งที่นี่ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยนะครับ คือเขาไม่อนุญาตให้ลงไปหาช้างใกล้ๆนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ แล้วก็ในจุดต่างๆที่เราจะไปดูเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ที่เขาเตรียมไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวไปยืนดูนะครับ ก็มี 2 จุดนะครับที่ผมมีป้ายให้ดูก็คือตรงผาสลัดใดนะครับ และผาชมสัตว์นะครับที่เราจะได้ไปดูนะครับ ภาพในวันนี้ที่ผมได้มานะครับ ก็จะเป็นในจุดของผาสลัดไดนะครับ จุดชม ช้างนะครับ ตอน ที่เราไปถึงในจุดนี้นะครับ ก็จะมีช้างออกมาแค่ตัวเดียวแต่ยังอยู่ในป่านะครับ เขายังคงกินอยู่นะครับ แล้วจน เราได้ภาพนะครับ มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่มีนกกระยางสีขาวลงไปนะครับ ตรงนั้นน่ะจะมีช้างออกนะครับ ในวันนั้นที่เราได้ไปนะฮะ ก็มีนักท่องเที่ยวพอประมาณนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมากนักนะฮะ ก็จะมีเสียงนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ เข้ามาในคลิปบ้างนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องช้างที่เราพบกันในวันนั้นที่ผาสลัดไดนะครับ ก็จะมี ช้างโขงที่มีตัวเมียนะครับ ตัวใหญ่ตัวแม่นะครับ แล้วก็มีลูกเล็กแค่ตัว2ตัวผมไม่แน่ใจนะครับ วันนั้นเขาก็จะออกมา2กลุ่มในช่วงแรกก็จะมีออกมาเดินมากลุ่มนึงนะครับ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆจนถึงบ่อน้ำนะครับ แล้วจนมีอีกกลุ่มนึงเดินตามมาที่บ่อน้ำนะครับ ซึ่งระยะที่เราถ่ายนี่ก็ไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะไปดูใกล้ๆได้นะครับ ไม่เหมือนเขาใหญ่เลยนะครับ ถ้าอย่างเขาใหญ่บางจุดเราอาจจะเห็นเขาลงเล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่าส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยอยู่ต่ำกว่า จุดที่เรายืนอยู่นะแต่ตรงนี้จุดที่เรายืนอยู่กับช้างอยู่เนี่ยระดับน่าจะใกล้เคียงกัน อาจจะสูงกว่ากันนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ก็ข้างบนก็จะมี หอดูสัตว์ให้นะครับ อยู่ด้านบนแต่ก็ไม่ใหญ่มาก ซึ่ง จะขึ้นไปได้แค่ไม่กี่คนนะครับ แล้วก็ถัดจากจุดผาสลัดไดนะครับ เราก็จะไปชมจุดต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนั้นเรามีเวลาไม่มากนักนะครับ เราก็ไปดู ที่จุด ผาชมสัตว์นะครับ ซึ่งมีเป็นบริเวณกว้างมาก แล้วก็สูงจาก จุดที่ช้างออกหรือว่าสัตว์ออกนะครับ ตรงนั้นในวันนั้นที่เราไปถึงก็จะมี กระทิงอยู่หลายตัวมากครับ 10 กว่าตัว ไม่แน่ใจว่า 10 เท่าไหร่นะครับ เราก็อยู่ตรงนั้นสักพักก็มีฝน โปรยลงมานะครับ ไม่นานนักก็มี ช้างออก ทุ่งหญ้าด้านหลังที่เรายืนอยู่ด้วยนะครับ เราก็ได้ไปเก็บภาพมาแต่ก็ว่าได้ภาพไม่เยอะมากนะครับ แล้วเขาก็เดินเข้าป่าไป จากนั้น ไกด์ก็พาเราไปยังจุดอื่นนะครับ ในวันนั้นช้างไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ก็ เขาก็พาเราไปหลายๆจุดนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพักนะครับ มีเสียงวอวิทยุมาจาก
ออกตรงนู้นอีกสอง
ไกด์ด้วยกันนะครับ ว่าช้างออกที่ผาชมสัตว์นะครับ
ออกตรงนู้นอีกสอง
เราจึงกลับไปที่นั่นนะครับ กลับไปที่ผาชมสัตว์ แล้วก็เจอโขลงช้าง ประมาณ 7-8 ตัวได้ครับ แล้วก็ถ่ายได้อยู่สักพักหนึ่งนะครับ ฝนตกลงมาครับ เป็นอันว่าจบทริปในวันนี้เลยนะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นจนเราต้อง กลับแล้ว แล้วก็เวลาก็ใกล้จะถึงเวลาที่เราจะต้องเคลื่อนย้ายออกไปณจุดที่เราขึ้นมานะครับ เพราะอุทยานมีกฎให้เราออกจาก จุดที่เราชมสัตว์ประมาณ 5:30 นะครับ เพื่อที่จะออกจาก จุดตรงนั้นได้จาก จุดที่เราขึ้นมานะครับ ให้ได้ 6 โมงนะครับ ดังนั้นเราต้องออกจากจุดนี้ ตั้งแต่ 5:30 ไปครับ ครับ แล้วก็ ชมกันต่อได้เลยนะครับ ภาพที่ผาสลัดไดนะครับ เป็นโขลงช้างกับ นกกระยางสีขาว
Guarda. Dai, vuoi fare una foto? Non la foto. Solo che questo è col video, quindi. Dai, dai, falla mo, vai. Bella. Come la fai? Non me lo far cadere giù, che già non ho perso una.
No, vabbè.
There's still some over there.
Sì,
Cioè no, cioè io boh, è uno scambio.
We should have prayed to
God
Can I get the ball?
Do weess ech, datt déi männlech Elefanten sech a Gruppen ophalen an och awer zesumme sinn an net bei sech. Dat mat Deer do sinn se schéin agesat.
Wëlls du fotografieren?
Nee, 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 et geet drëm Ah, do kommen déi aner raus. Ah, du hues Filmer gemaach, okay, cool.
คืนแจ้งเลยพี่
Kommen déi aner scho komm.
อันนี้ดูแลอะไรแจ๊
Dänemark kënnen eng Fee Also ech kennen 3 kleng. Hä?
และขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันใน คลิปนี้นะครับ คลิปต่อไปเราจะไปดูที่ไหนกันก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ